จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวั
สวั
สด
สดีี
ค่ะ
ครับคุณครู สาธุ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เนี่ยก็อยู่กันในรายการ OS caster Live
อ้าวเหรอ
แล้วตรงแคสเตอร์อะไรอะ
ก็ถามไม่เฉย
ค่ะและในวันนี้นะคะก็ไม่ได้มีแต่พวกเราสามคนเท่านั้นนะคะอยู่กับพี่ไมค์
ใช่
guardianTV นะคะ
แล้วก็ใครเอ่ย
น้องเคียวฮารุฮินะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีนักพากย์ผู้เยาว์คนหนึ่งค่ะ
ฮารุฮิ
นะฮะ
ซึ่งมาร่วม
ภาคภาคอะไรนะ
นักพากย์ผู้เยาว์
พากย์ผู้เยาว์
เฮ้ย
เขาเป็น
ผู้เยาว์อายุเท่าไหร่ ชวนไปด้วย
เขาเขาเป็นนักพากย์ผู้เยาว์ที่มีชื่อเสียงมาก
อ๋อเออ
ชายที่มีชื่อเสียงมากนั่นก็คือ
ใช่ชื่อเสียงในการพรากผู้เยาว์
ใช่
ใช่
โอเค
นั่นก็คือ พี่ซันนี่ยูโฟ
ซันนี่ เย้
ตึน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 
ใครครับเนี่ยเนี่ยใครมาใคร
อันนี้เป็นนักพากย์ผู้เยาว์เพิ่งออกจากคุกมา
อ๋อ
ไม่นานมานี้
เป็นไงคะ
ติดติดกี่ปีติดกี่ปี
ดู ดูนาน
สิบสี่เดือนครึ่ง
อ๋อ
จะบ้าเหรอ นี่มันพี่ซันนี่
ตอน เครื่องเทศ
เนี่ย
hellgatestudio ค่ะ
และของน่ารักน่ารักสำหรับ
เขาคือใครอ่ะ
ฮะ
เขา
เขาคือ
ใคร
Professor ยูโทเนียมต้องการจะสร้างฮาเร็มในฝันของเขา
เขาคือนักพากย์ผู้เยาว์
ใช่
ขึ้นมา
ที่มีชื่อ
เออ
แต่ด้วยความที่เขา
เสียง
เจ็ดแปดดัดกอง
ดูการ์ตูนมากเกินไปจะทำให้เขาลืมใส่
นมใหญ่ๆ
นั่นนั่นไม่ใช่
นมมันจะใหญ่ได้ไงเด็กอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่
อยู่แล้ว
เอาละค่ะวันนี้เนี่ยเราก็อยู่พร้อมองค์ประชุมนะคะสี่คนรวดเลยและในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกัน
จะเล่นจะเล่นอะไร
สวิงสวิงกิ้งสี่คน
นะคะ
กลับบ้านก่อนนะ
เออเออใจเย็น
บายบาย
คือเห็นหน้าเขียวแล้วไม่อยาก swinging เลยอ่ะ
ไปยัง
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะซึ่งเกมที่เราเลือกกันมาในวันนี้นั่นก็คือเกม
ลิ ลิทเทิลลีกูอี ลิทเทิลลีกูอี
แรทัล
ลิท
Lethal
แรทัลเร
เทิลลีกู
League นะคะ Lethal League เป็นเกมเกี่ยวกับการตีลูกบอลด้วยเสน่ห์ขอ่งมันเนี่ยในการตีลูกบอลเนี่ย
ใช
Yeah
ตีทำไม
แบบตีเฉยๆมันก็ดูไม่ค่อยมันเท่าไหร่ใช่ไหม
มันมันทำอะไรผิดอ่ะ มันทำอะไรผิดทำไมต้องตี
มัน มันไม่ดี กลับบ้านไปเลยไป
มุกแม่งก็สามบาทไม่ถึงสามบาทนะ
เออ เออ
ยี่ห้าตังค์ถึงบอกว่า
บาทสองบาทก็เอา
เก็บเก็บไปเรื่อยๆหยอดกระปุก
คุ้มสามสลึงแม่ง
น้ำตะลึง
ด้วยเกมที่ว่ามันเป็นเกมคล้ายๆเกมแนวกีฬานะคะแล้วก็
เต็มปากมาก
อ่า
นัวกันแบบแย่งลูกบอลลูกเดียวกันนะคะความสนุกของมันอยู่ตรงไหนไม่รู้เหมือนกันเข้าไปดูเกมกันเลยดีกว่าค่ะมาเลยค่ะตอนนี้เราก็เลือกตัวกันนะคะซึ่งตัวของแป้งเนี่ยจะเลือกเป็นจระเข้จระเข้จระเข้ จระเข้เราสามารถกดไปที่ตัวละครของแต่ละคนนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนสีเสื้อผ้าได้ค่ะ
เอ้ยผมอยากได้จอยเอง
ไม่เอาจะเล่นจอยเนี่ยไม่เอา
จะจอย จะจอย
เลือกจอยด้วยว่ะ
ไม่เอา
ไม่อยากได้สีนี้เออสีอะไรสีเขียวอยากได้สีเขียว
อะไร ทำไม อยากได้สีเขียวสีเหียว
ใช่ ฮะ เด็กดูเยอะเด็กดู
อ๋อ
เด็กดู
เยอะ
เด็กดูเยอะผู้ใหญ่ดู
เยอะ
มันเป็นสี rare item อืม
ดี เด็กๆใสๆผู้ใหญ่ชอบ
ใช่ต้องดูหุ้มสีดูหุ้ม
ดูหุ้มดู
คือมันจะซุ่ม แบบ
อ่า เดี๋ยวจะลองให้พี่ซันนี่นะคะ ลองพากย์ตัวละครตรงนี้ดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ยังไงอ่ะ
หลายๆคนเขาเป็นนักพากย์แต่ไม่ไม่รู้จักว่า hellgatestudio นี่พากย์ยังไงคนไปพากย์
เออ
ใช่
เป็นอย่างนี้ใช่หรือเปล่า
คือจริงๆ หลายคนเนี่ย
ตัวจริงไหมเนี่ย
เคยเป็นนักพากย์มาเหมือนกันหมด
ตัวจริงอ่ะ
พวกเราสี่คนเนี่ย
เออ
ใช่
เคยพากย์มาเหมือนกันหมด แต่ยังไม่เคยพากย์ผู้เยาว์เลยสัก
หรือ
เออไม่เคยพากย์ผู้เยาว์คนนี้
ครั้ง
มี
เขาพากย์มาเยอะแล้วพากย์ผู้เยาว์เนี่ย เออ
เป็นหัวหน้ากลุ่มผอ
อ่า
ลองให้เขา
ลองลองให้เขาพากย์ตัวหนึ่งก่อนลองลองดูจระเข้จระเข้
test การพากย์ผู้เยาว์สิ
อ่ะเป็นไอเค
จระเข้จระเข้ไอเคไอเคไอเค
เราซิเราซิโอเค
จระเข้เหรอ
สมมุติว่าอยาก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 จะพากย์จระเข้เนี่ย
อยากอยาก
เอาพากย์เอาพากย์พากย์อยากจะพากย์
อ๋อผ้าผ้าผ้าจระเข้ผ้า
มันเป็นที่มาของคำว่าเจ็ต
จระเข้ เจ๊โอเค
เจ็ดผ้าเค
คือแต่ภาพจระเข้ต้องแบบ เฮ้ย
สาระเว้ย
ไอ้สาระเว้ยนี่มันเล่าให้ฟังก่อนอยู่แถวแม่น้ำเนี่ยแถวบางกะปิเนี่ยรู้สึกเซ็งๆพี่ไม้มาช่วยผมหน่อยดิ
เออ
อ่าช่วยช่วยช่วยพี่ไม้ช่วยหน่อยพี่ไม้เป็นนักนักพากย์
อ่ะ พี่ไม้เป็นไอ้นี่ก็ได้เป็นไอ้สเก็ตบอร์ดแล้วพี่ซันเป็นไอ้เคคุยกัน
อ่า คุยกันคุยกัน
ถมถุย
อ่ะเอาดิเริ่มเลย
เริ่มนะ
อ่ะ
เริ่มไปนะ
มึงก็เริ่มสิ
ที่ไหน
ตรงนี้เลยก็ได้นะ
กับใคร
กับตรงไหนล่ะกับจะพาใครจะพาใครตกลง
วันนั้นอ่ะผมว่ายว่ายน้ำอยู่ใช่ไหม
วันนั้น เอาไว้น้ำอยู่
ใช่
อืม
ว่ายว่ายน้ำอยู่ทีนี้เขาก็บอกว่าเออพ่อเข้าบ้านพอคราวนี้พ่อเข้าบ้านผมผมก็ไปเข้าบ้านเลยแล้วแม่แม่บอกว่าเฮ้ยมาบ้านดิพ่อ
เออ แล้วงั้นกูกลับบ้านแล้วไปละ
ใจเย็นดิ
เอาละ อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วทีนี้เว้ยเขาเขาบอกว่าเออกินติมไหม
อ่ะ
อ่าพ่อบอกว่าเอ้ยกินไม่ได้จระเข้ทีนี้ผมก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไม่ไม่จระเข้เป็นเป็นข้าวกระได
เฮ้ย ต่างกันตรงไหน
มันเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
เอาละ
เขาบอกว่าเป็นข้าวกระไดใช่ไหมเออทีนี้ผมก็ไปเว้ย
เออ แล้วไง อ่ะ
ทีนี้เว้ยผมก็ไปเว้ยผมก็ไปเจอเจอไอ้นี่เว้ย
อ่ะ เจออะไรเจออะไร
ไม่เจอคือมองเห็น
เจอเจอเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
เอาตกลงตกลง
ไม่อยู่ก็มองมองเห็น
ตอนแรกอยู่ตกลงมองเห็นใคร
เจอคือเจอ
อะไรกัน
ว่าเล่นเกมดีกว่าป่ะ
ไปดีกว่าตัดฉากแล้ว
แม่งเอ้ย
เออเจออะไรวะ
เจอ
เข้าเกมสตาร์ทเลยเข้าเกมสตาร์ท
เจอจะจะ
โอเค
มา
พร้อมแล้วก็เริ่ม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยน
แนะนำตัวละครก่อนใครเล่นตัวอะไรบ้างเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่อง
แป้งเล่นตัวจระเข้ค่ะ
back ก่อน back back ให้
แบ็คก่อนแบ็คก่อน
back ให้เคียวหน่อยเคียวเขา
เปลี่ยนสีก่อน
อ่า
ไม่ชอบสี
โอ้โหไอ้สี
ผม
เออ
ดำสีดำสีดำ
นะครับ ผมจะเล่นตัว
เอาเนี่ยเอาเนี่ยได้อย่างเงี้ย
ผมเป็นเล่นตัวหุ่นยนต์นะฮะหุ่นยนต์
เอออธิบายก่อนใครเล่น
แล้วเลือก
player สองเป็นหุ่นยนต์นะครับ
ตัวไหน
อ่า
ส่วนจระเข้ใคร
จระเข้คือดิฉันเองนะคะ
เป็นน้องแป้งนะฮะ แล้วไอตัวไอแว่นนั่นน่ะใคร
ผมเป็นดิ๊กครับ
ดิก
ดิ
ไดครับมันไดไม่ใช่ดิกเนี่ยมันได
ได้ ดิ โอ้
อ๋อเหรอโอ้แย่จัง
ซักไม่ดิก
โอ้
โอเคแคนดี้แมนนะเป็นตัวไอ้ป๋องแปงในตัวเคียวนะครับตรง
แคนดี้แมน
แคน
นั้นเคียว
แคนดี้แมนแปลว่าอะไร
ดี้แมนนี่เหมือนแบบคือมนุษย์ลูกอม
มันนกกระป๋องเนี่ยแค่
อ๋อแคนดี้
ไม่
สตาร์ทเกมมาลูก
ทุย
เราต้องทำการตีลูกบอล
เอ้ย
ว่าแต่เกมนี้เล่นไงเนี่ย
เงียบ
เออเล่นเล่นไงเล่น
เล่นไงอย่าเพิ่ง
เล่น เอ้ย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 โอ้โหงง
โอ้
โอ้โห
งงง
โห
งงงงเอ ย
อะไรอะอะไร
เออเฮ้ย
เกมนี้ก็เล่นง่ายๆนะคะแค่ตีไปตีมาเอาเอาจระเข้ตายไปแล้ว
เอาเอาเอา เอา เอาเอาเอา
เราจะตีลูกบอลลูกเดียวนะคะแล้วลูกบอลเป็นสีไหนเนี่ยก็จะเป็นของ
เอา เอา โอ้ย
โอ้ย
ฝ่ายคนนั้นโอ๊ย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 ทุกคนจะมีท่าไม้ตายนะคะไม่รู้จะตายยังไงนี่นี่โอ๊ะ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 
ชิบหายแล้วไอ้ไอ้
เฮ้ยต้องบอกเรื่องสีก่อนไหม
สีแดง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดิฉันสีแดงนะคะเอ้ยเบามากเฮ้ยเอามาเอามาเฮ้ยเอามาเฮ้ยเอามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยกูโดนหลบ
บึ้ม
เฮ้ย
บึ้มอุ้ยมาไงวะไอ้เหี้ยมาไงวะ
มามาเก็บของ
หมามืดหมามืด
เฮ้ยเคียวมามืดมากอะมา
เฮ้ยโอ้ย
นี่แน่
อุ้ยเบาโอ้ย
นี่แน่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 
กากกาก
กูหลบแล้ว
นี่แน่
กากกากกาก
ไม่นะมึงอ่ะ
กากกาก
ทำไมเป้งตายแล้ว
เอาเฮ้ยใคร เฮ้ย
เรา
พี่ไม้ยืนอยู่เฉยๆอะยืนอยู่เฉยๆมากๆหลบก่อน
เอาเอาเอาลองมันลองมัน
กูเลยมาเราไป
หลบก่อน หลบก่อน
ใส่ก่อนเลยใส่
หลบก่อนปล่อยให้เขาสองคน
ใส่ใส่เอาเอาเอาแล้วกูโดนไปโดน
ปล่อยให้เขาสองคนต่อสู้กันปล่อยให้เขาสองคนต่อสู้กันอึ๊บเอาลูกบอลมาอึ๊บฮึบฮึบเอาลูกบอล
อุ้ยมาแล้วมาแล้วว่ะ
ฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย แรงด้วย
หนีก่อนหนีก่อน
อุ้ย โห
อุ้ยมาดิวะ
อยากได้
เฮ้ยโอ้ยพี่ไม้
ย่า
เฮ้ย
ย่า ย่า
ตอนนี้
ย่าเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเขียวว่ะเขียวว่ะ
เกี่ยวว่ะ
เฮ้ยเขียวว่ะเขียวเขียว
เฮ้ยมันหมดสีหมดสีโอ้ยโอ้ย
ชิบหายแล้ว
โอ้ย
ว้า
ตายเลย
โอ้ย
โอ้หมด
ไอ้นักปิงปองแม่งโหด
เฮ้ยปิงปองโหดว่ะ
เฮ้ยเขียวอีกแล้วเขียวแล้ว
จะได้อยู่นะเขียวเขียว
แบนไหมล่ะแบนเอ้ย
โดดลอก
เขียว
เขียวโยมิก็ยา
อุ้ย
เอาเลยเอาเลยทุกคนเอาเลยฆ่ามัน
โอ้ย โดนโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้โหตูดเฮ้ย
ถึงสนามซ้อมว่ะ
ไอ้นี่นี่นี่ไอ้แป้งทำไมซ้อมเก่งเก่งยังวะ
แป้งเหลือตัวสุดท้ายแล้วแป้งเหลือตัวสุดท้ายแล้ว
กงกงกง
แป้งเหลือตัวสุดท้ายแล้ว
โอ้ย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 โอ้
ไอ้ไอ้ ไอ้
ยโอ้โห
ไอ้โซ่โซ่
โอ้ยมึงดูดิโอ้
โอ้
โอ้มันเร็วขนาดนี้เอาไง
เฮ้ยนักปิงปองแม่งขี้โกงว่ะ
โอ้ไม่ใช่คน เฮ้ย
เขียวว่ะเขียวว่ะ
โอ้ย
เฮ้ยพี่ไม้ทำให้มันแรงๆหน่อย
โอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้โหใส่ก่อนแล้วใส่ก่อนแล้วใส่ก่อนแล้ว
อุ้ยอุ้ยตายแล้วโอ้ย
โอ้ย
ใส่ก่อนไอ้มันเหลือสี่ตัวนะเว้ย
เออไม่โหด
ตอนนี้พี่ไม้น้องเคียวเหลือคนละตัวนะคะเหลือคนละตัวเท่านั้น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย
สู้วัดสู้วัด
โอ้
เฮ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ยสาระเว้ยสาระเว้ยสาระเว้ยโอ้
ตายแล้วเว้ย
เคียวตีตื่นเคียวตีตื่นมาแล้ว
ย เฮ้ยเหลืองเหลืองเหลืองอ้อย
เหลืออ้อยเคียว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 เอาเขียวเข้าแทรกเขียว
เฮ้ย เฮ้ย
มันชาร์จตีเลย
เขียวเข้าแทรก
เอ้ย เอ้ย
เกี้ยวอย่าให้มันตีเกี้ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
นั่งนิ่งๆชนะเฉย
คนที่ชนะนั่นก็คือจระเข้นั่นเอง
พลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่อะ
rematch ให้ rematch ให้ rematch ให้ rematch
เออ
อ่ะให้ rematch rematch อีกรอบหนึ่ง
rematch ตาหนึ่งให้ rematch
rematch อีกรอบหนึ่ง
นักพากย์ผู้เยาว์ก็ชนะไป
เมื่อกี้
อ่า
ในเกมแรก
ภาคภาคภาคไหนว่าทำไมถึงชนะได้เมื่อกี้นะ
อืม
อ๋อก็คือตอนนั้นผมผมไปนี่เว้ยแล้วแม่บอกว่า
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
อ่ะเล่นกันต่อเลยค่ะมาเลย
มึงเล่ามึงเล่านานมาก
เฮ้ยจระเข้มาจระเข้มา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอแบบ
เฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไอ้เจ้า
ไม่รู้เรื่องแล้วเมื่อกี้นี้อะไรวะ
งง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 ง
คือตอนคือตอนเข้าบ้านอ่ะแล้วแม่
เว้ย
ทำไม
ก็บอกว่าเออกินข้าวที่บ้านอย่างพ่อ
เออเออ
เอ้ยเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้า
บอกไม่กิน เอ้ยฟังก่อนฟังเอ้า
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเจ้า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 
เออ เออเออโอ้งงงงโอ้
เฮ้ยเคียวมาแรงว่ะจัดการบ้างดีกว่า
เดี๋ยวแม่งมาแรงว่ะกลิ่นแม่งแรงด้วย
ย กินนี่ไล่มาเลยเฮ้ยยัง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 รอรอ
เฮ้ยเอาลูกบอลมาลูกบอลมา
อุ้ยชิบหายเร็ว
อยากได้
อุ้ยโอ้โห
จังวะ โอ้โห แม่งรวดเดียวเลยวะ
เขาถึงบอกว่าจระเข้มาทีหลังดีกว่า
มาเหนือจัง
โอ๊ยโอ๊ยไปแล้วโอ๊ยไปแล้ว
มาเหนือมาเหนือมาเหนือ
มาเหนือนี่คืออะไรเชียงใหม่เหรอเชียงรายเชียงราย
มาเหนือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยธรรมดาที่ไหน
ไอ้ดูมันเด้งดึง
เดี๋ยวไม่ได้อย่างงี้ไหม
ว้าว
เฮ้ยแดง มาเว้ยแดง
this good this good
แดงมา
โอ้ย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 
แดงมาแดงมาดาแมงแดงมาแดงแดงแดงแม่พี่ป๊อปแดงแม่พี่ป๊อป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ยฮะฮะ
ฮะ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 
ฮะฮะฮะ
ฮะได้เหรอ
โอ้ยได้ไม่ฟังเดี๋ยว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 
เร็วเร็วเร็ว
เอ้ย
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
อะไร
มาเอ้ยอย่าไปอะไร
หลุด
ไอ้ โอ้ยจระเข้ตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยเอาดิเอาดิสาระเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ย เฮ้ยโอ้ย
โอ้
โอ๊ย
โอ้ย
คือคือตอนนั้นผมไปกินข้าวที่บ้านเว้ยแล้วทีนี้
สาระ เออ
เออแล้วไงต่อ
กินกินร้านอะไรกินร้านอะไร
พ่อบอกว่าเข้าบ้านเดี๋ยวแม่บอกไม่อย่าเพิ่งก่อนเฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้ตบน้ำหน้า
กูตายอีก
ฉวยโอกาสแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยตาย
แล้ว
เอ้ยเอาดิ
กระเด็น
ฉวยโอกาสแล้วฉวยโอกาสเอ้ย
เราสบายโอ้ยโอ้โหมันใช่คนไหมเนี่ย
อ่ะใส่แว่น
พี่ไม้ตอนนี้พี่ไม้เหลือแค่หนึ่งนะเว้ย
เออสาระเว้ยตายแล้วด้วยเลยแย่อะไรวะ
ตาละ โอ้ยโอ้โห
เออโจ้
โอ้ย
อีกแล้วเฮ้ยมามืดอีกแล้วเว้ย
เฮ้ยมันแรงจริง
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
ว่ะ
ไอเคียวยังเหลือสี่ตัวนะไม่ต้องสู้นะเว้ย
ต้องไป
เขียวเหลือสี่ตัว
อีกเหรอ
ทำไมแป้งแป้งแป้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวมึงไม่ตี
ตอนซ้อม
เฮ้ย
มึงไม่ตีมึงไม่ตีเหรอ
ขอโทษ
เอ้ยเข้าไปแล้ว
ขอโทษ
แป้งตอนซ้อมเก่งมากเลยเว้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมึงปล่อยสักทีมึง
เอ้ย
อันนี้คืออะไร
ปล่อยสักทีพี่โอ้ยพี่พี่เอ้ยพี่เอ้ยพี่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 เอาดิโอ้ยพี่พี่
ตอนนี้การต่อสู้
โอ้ยโอ้ย
เอาพี่เอาดิเอาพี่โอ้ย
โอ้ยใครไม่ตาย
เฮ้ยมีระเบิดมึงวางระเบิด
ตอนนี้การต่อสู้ระหว่างเด็กหัวโปกนะคะ
สามสามเท่ากันสามสามเท่ากันตอนนี้
เด็กหัวโปกกับ
มา
เด็กหัวโปกกับอะไรเดีย
ผู้ใหญ่หัว
เอา
เอาเอาอะไรวะอะไรวะ
โปก
การต่อสู้ระหว่างเด็กหัวโปกกับ
ผู้ใหญ่หัวโปก
กระเทยภาคผู้เยาว์นะครับ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห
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 เอาวะโอ้
โอ้ ย
สามหนึ่งสามหนึ่ง
อ่าตอนนี้น้องเคียวเริ่ม
เอาละเว้ย
เฮ้ยสาระเว้ยสาระ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาระ
สาม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาระ
เว้ย
กลายเป็นว่าน้องเคียวชนะไปนะคะในแมตช์นี้
ให้อีกสักเกมให้แก้ตัวอีกสักเกม
แก้ตัวอีกเกมหนึ่งคือเกมนี้ถ้าใครชนะก็ชนะไปเลยแล้วกันนะ
เออ เมื่อกี้ไอ้ใครบ้าง
คะแนนเมื่อกี้ก็คือเป็นการซ้อมไป
เป็นเคียวกับซันนี่นะครับ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
สีแดงมาแล้วครับ
เฮ้ยอะไรวะตายเลยเลยวะ
มาคราวนี้มา
เฮ้ยอุ้ยเอาดิ
มาโอ้ย
เอา
อ้าวเอ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เคียวอยู่เฉย
เฮ้ยวันนี้ผมมาเว้ยวันของผม
แล้วใครแพ้คะแนนได้อะไรครับ
สี่
วันวันของผม
อ๊บอ๊บจะอ๊บปะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
จะปะอะจะปะจะปะจะปะ
ดูอีก
เฮ้ยวันของ
นั่งเลย
เนี่ยอาจา
เฮ้ยมันมัน
รย์
ไปแล้วหนีก่อน
ต้องเป็น วันของผม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
วันนี้มันวัน วัน
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แมตช์นี้ชนะไปเลยเว้ยแมตช์นี้ชนะไปเลยเว้ย
อุตส่าห์หลบดีๆ
เอ้ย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 โอ้ยโอ้โหมันใช่คนไหมเนี่ย
แมตช์นี้ โอ้ ย
โอ้ย
ไม้ตายมันแรงมากจ้ะ
แมตช์นี้แม่งชนะเลยใครจะโอ๊ยตายแล้ว
เอ้ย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 หลบหลบหลบเอ้ยเอ้ยข้างข้างน้ำข้างหน้า
ใครตายเร็ววะ
เอ้ยสอง
ข้างข้างโอ้ยโอ้ย
สาระเว้ย
ได้
พี่ไหมขอถามว่าเอาตัวเข้าไปทำไมเอาตัวเข้าไปทำไม
สาระ อะไร ก็สาระไง
เอาเตา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันปีนกำแพงได้เหรอเพิ่งเห็น
โอ้
อาจารย์
เฮ้ยโอ้มันก็โอ้ยมันก็โอ้ย
อาจารย์ แมตช์นี้ใครชนะเลยครับ
เดี๋ยวก่อนตาตาต่อไปจะขอลองอะไรสักหน่อย
ลองอะไรไม่มีลอง
ข้าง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 โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจระเข้
โอ้โห
ลองอะไร ลองอะไร
นี่ไงก็ลองนี่ไงบรึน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 
สาระ เฮ้ยอะไรอะไรอ้าว
บรึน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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาเอา
จระเข้มาแรงเว้ย
กูไม่เล่นละ
เฮ้ยไอ้เหลือง
บรึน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  บรึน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 
โอ้ ย
ใส่หมองนั่งสมาธิเอา
อะไรวะกูซิ่งซิ่งอยู่ตายเฉยเลย
อะไรอะเกียวเอ้ยสีแดงเว้ย
เฮ้ยผมจะไม่ตะอย่า
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยต้องเอาผมต้องได้บ้างต้องได้ต้องได้
มาแล้ว อ้าวโอ้ ย
โอ้ยโอ้
โอ้เอาวะเอาวะเอาวะ
เอาว่ะ
เอาว่ะ
เอ้ยเอาว่ะ
เอาว่ะ เอาว่ะ
เอาว่ะสีแดงมาสีสีสีแดงเอามาดิเอาเอาเอา
เฮ้ย เฮ้ยสาระสาระ
เอา
สาระ
สาระเว้ย
เอาเอา
สาระเลย
เจ้าว่าโห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โอ้ย
เจ้าว่า อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยปีนปีน ไอ้ปีนปีนเอาเอาเอา
รออะไรกันอยู่ครับผม
โอ้
รออะไรกันอยู่เมื่อกี้นี้
เฮ้ยพี่ซันจะชนะแล้วเว้ยเอาเอา
เฮ้ยปีนได้ไหม
มอน
แป้งเอา
เอ้ย
ไอ้ไอ้เจ้าว่าเจ้าโอ้ย
เอ้า
ข้างหลัง
โธ่
ยังไงยังไง
เฮ้ยสองหนึ่งว่ะ
ซื้อซื้อผมไหมซื้อผมเดี๋ยวผมช่วย
ยัง
ซื้อผม
เอ้า
โอ้ยังไงยังไง้แบบนี้ชนะเลยแบบนี้โอ้ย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 
โอ
เอาดิเอาดิ
ไอ้แป้งมันชาร์จละ
รอดโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
อะไรวะ
ชนะเลยนะจ๊ะ
เออโคตรกากเลย
ชนะเลยนะจ๊ะแบบนี้
แพ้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 ที่แพ้
คือตอนนั้นผมไปกินข้าวเว้ย
เออร้านไหนร้านไหน
ยังไม่จบ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็สนุกกันมามากแล้วก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสามคนด้วยนะคะให้ฝากผลงานกันหน่อยค่ะอ่ะพี่ไบค์ฝากผลงานก่อน
ครับ
เค ยู วาย เค ยู วาย
ฮะ
ฝากผลงานค่ะ
ไม่ใช่ สำหรับใครที่อยากติดตามนะครับผม Guardian ที วี ก็ search ได้เลยนะครับ G U A R D I A N T V นะครับก็เจอ
โอ้
เจอ YouTube
ไม่ต้อง
ก็จะมีคลิปนะ
แหละเจอเลย
ดีดีดี
คะ Ark Survival
อ่าอย่า อะไรนะอาร์คอาร์คไม่เล่นเล่นมันครับ
Ark โอเคและน้องเคียวนะคะน้องเคียวก็มีช่องใหม่แล้วฝากผลงาน
มีช่องใหม่แล้ว
ครับช่องใหม่ก็
หน่อยค่ะ
เค วาย ศูนย์ เอ็น haruhihi นะฮิสองฮิต้องมีสองฮิเพราะมีสองคนครับ
ค่ะ อ่า
ใครวะ
ก็ต้องมีฮิน้องเคียวก็มีฮิ
ข้างๆห้องน้ำข้างๆน้ำสาระเลย
จะไปแปดกอง
สรุปว่ามีกี่ฮี
มีมีสองฮิกับญาติญาติ
มีสองทีสองที
แล้วฮีฮีสั้นหรือฮีใหญ่
อันนี้อันนี้คือคือช่องที่สองมี
ช่องที่สอง
ใช่ช่องที่
สองฮิ
ช่องที่หนึ่งไปไหน
สอง
แต่แล้วถ้าช่องที่สาม
ช่องสามสามฮิ
ช่องที่สี่
ช่องที่สี่นี่สี่เหยฮิ
เฮ้ยยี่ไปกันเลย
แล้วก็ที่ต้องขอบคุณจริงๆนั่นก็คือพี่ซันนี่ hellgatestudio นะคะที่มาร่วมเล่นกับเราขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็
ซันนี่
อะไร
เอาฝากสิ ให้ก็ฟัง
คือชแนลผม
เออคือฝากฝากหน่อยซื้อของขนมที่ญี่ปุ่นก็ได้
ให้เขาฝาก
พูดได้ยัง
ได้แล้ว
สาระเว้ยเฮ้ยสาระเว้ย
พูดได้ยัง
เฮ้ยสาระเว้ย
เรียกด้วยนะถ้าจะเรียกถ้าจะถามนะ ก็ช่อง hellgatestudio ครับ search YouTube ว่า Hellgate
Help H H E L P
H E L L
ช่วยด้วยประตูอะไรเงี้ย
มัน Help
เอา
ก็ทำ channel ภาคครับ แล้วก็จะมา cast เกมเร็วๆนี้นะครับผม
อ่าจะมีผลงานใหม่ๆนะคะ
เฮ้ย อืม
แล้วสำหรับใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะก็สมัครกันมาได้เลยค่ะที่ caster dot os dot co dot th นะคะสำหรับวันนี้พวกเราสี่คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม subscribe ช่อง
เป็น
Online Station ด้วยนะจ๊ะไปแล้วนะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันเถอะ
บ๊ายบาย
สรุปฮีสั้นหรือฮีใหญ่
ฮิใหญ่
ฮีฮีสั้นหรือฮียาว
ยาวไหม
ฮิฮิยาว
ยาวป่ะ
พี่ยานไหม
เออไม่ยานฮิฮิยานเอ้ยฮิยานฮิอาฮิอา
ยันไงวะ เออ อย่าอย่า
แล้วยังว่าทำไมถึงต้องมา cast เกมรู้ป่ะ
ก็เพราะว่า
เออ
ไม่ไม่เราเนี่ย cast เกม
ฮีนามีนาเบอร์
ฮิเพราะฮิยาน
ใช่ ตอนนั้นตอนนั้นไปกินข้าวแล้ว
เนอะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ ถ้าอยากดูคลิปเกรียนๆให้ดูนี่เลย โอ เอส Friday
ถ้าอยากดูพวกเราแบบย้อนหลังสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลย OS Caster Life
และก็อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะคร
ด้านล่างด้วยนะครั
บ
บ
ตรงนี้เลยครับผม เฮ้ยปวดเอว
โย โย โย